สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้าน Centro ราชพฤกษ์สองหลังนี้เลย อ่าหลังนี้นะครับได้รับการว่าจ้างนะครับให้ทำหลังคาหน้าบ้านนะครับแล้วก็ปูกระเบื้องหน้าบ้านนะครับตอนนี้กำลังทำงานกันอยู่นะครับแล้วก็วันนี้ผมมาตรวจงานแล้วก็ได้เจอกับเจ้าของบ้านนะครับเจ้าของบ้านก็เป็นแฟนคลับนะครับก็มาขอถ่ายรูปถ่ายอะไรกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตอนนี้พี่เขาก็ยืนอยู่หน้าบ้านเราก็ถ่ายวิดีโอไปเขินไปนะครับอ่ะโอเคตอนนี้ต้องเล่าให้ฟังว่านะครับหลังนี้เนี่ย อ่าเขาเป็นแฟนคลับเนาะเขาก็ดูนะครับจากทางวิดีโอจากทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับดูแล้วก็ชื่นชอบนะครับแล้วก็ได้รับการว่าจ้างให้มาทำนะครับต้องบอกว่าเป็นจากที่ได้รับการเล่านะครับคุณแม่เขาเล่าว่าเป็นบ้านของลูกสาวนะครับแล้วก็ลูกสาวก็เป็นวิศวะนะครับพระจอมเกล้าแล้วก็ ชอบนะครับในงานแล้วก็รู้ว่าเราเนี่ยทำงานจริงจบจริงนะครับแล้วก็เสร็จแน่นอนนะครับเขาก็เลยไว้ใจให้มาทำเนาะจากการพูดคุยกันก็รู้สึกว่าโอเคเลยนะครับกับเจ้าของบ้านเนาะแล้วก็ต้องบอกว่านะครับต้องขอบคุณนะครับทาง project planner ของบริษัทนะครับหลังนี้คุณหนิงเป็นคน จัดการนะครับโปรเจกต์เข้ามาวัดหน้างานสำรวจหน้างานแล้วก็ประเมินราคาแล้วก็ออกแบบต้องขอบคุณผ่านคลิปนี้เลยขอบคุณคุณหนิงมากๆนะครับ <laughs> โอเคเรามาดูงานกันตามมา โอเค สวัสดีครับ นี่ครับพี่เจ้าของบ้าน ออกกล้องได้นะครับไม่เป็นไรนะครับ <laughs> อ่าโอเคอ่ะเรามาต่อกันนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังทำกันอยู่เลยอ่า หลังนี้นะครับทำกันประมาณ สองถึงสาม คนนะครับแต่ว่าจากได้รับการอ่า เล่านะครับของพี่เจ้าของบ้านก็ต้องบอกว่า งานเดินเร็วนะครับด้วยแค่แค่สองคนเขาตกใจว่าเอ้ยทำไมเราทำได้อ่าถึงขนาดนี้ คือ เฉลยให้ฟังเลยนะครับต้องบอกว่างานของเราเนี่ยเป็นงานที่ทำกันแบบซ้ำๆทำบ่อยนะครับพอเราฝึกอะไรที่ซ้ำๆฝึกอะไรที่บ่อยๆเนี่ยพอเรามองหน้างานแป๊บเดียวเราก็จะมองออกเราจะแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะครับซึ่งต้องบอกว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ยเขาก็มีโครงสร้างที่คล้ายกัน ใกล้เคียงกันนะครับแต่อาจจะเจออุปสรรคเล็กๆน้อยๆนะครับยกตัวอย่างเช่นคานของตัวบ้านบัวของตัวบ้านความสูงอะไรก็แล้วแต่ก็จะเจออุปสรรคเหล่านี้นะครับซึ่งถ้าช่างที่มีประสบการณ์เนี่ยเขาก็จะสามารถ adapt นะครับ apply ตามหน้างานได้เลยนะครับจึงไม่ค่อยมีปัญหาแล้วก็งานก็เดินอย่างรวดเร็วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูงานกันตามมาครับ อ๋อวันนี้นะครับช่างใส่เสื้อของบริษัทด้วยนะครับ ใส่พอดีไหมครับ ตัวตัวนี้โอเคไหมดีกว่าตัวเก่า
ดีกว่าพี่
<laughs> ต้องบอกว่า เสื้อนะครับเราก็มีให้ทีมงานใส่แต่ส่วนมากทีมงานบอกว่าบางทีทำมาแล้วเนี่ยมันโดนสะเก็ดไฟแล้วมันซึมเข้าเนื้อนะครับก็เลยออกเป็นตัวใหม่ให้นะครับแบบเงาเลยนะครับก็มีโลโก้มีอะไรนะครับเราก็พยายามทำให้มันมีความมาตรฐานแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรครับเป็นแบบสากลมากขึ้นแล้วกันเนาะก็ จะได้รู้ว่าเป็นช่างของบริษัทเราเข้ามาทำนะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าช่างทำอะไรอยู่ครับตามมาเลย ตามมาครับลองสะดุดนะ ร้อนจัง อันนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ตัดเสาครับ
ตัดเสาเสาตรงไหนอะใส่ตรงไหนครับ เป็นเสาแผงเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ เสาแผงอันนี้เหล็กสี่คูณสองนะซึ่งเหล็กสี่คูณสองเนี่ยบอกให้เลยว่าเอ่อมันมีความหนาในตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราเชื่อมเนาะแล้วก็ต่อใช่ไหมแล้วเราก็ต้องเจียด้วยนะ
ใช่ครับ
เนาะอันนี้ยังไม่ได้ทาสีกันสนิมนะสังเกตนะครับถ้าเป็นสีดำอย่างเงี้ยก็คือยังไม่ได้ทากันสนิมนะครับพอเราเชื่อมเสร็จอะไรเสร็จแล้วเราก็จะมาทากันสนิมมันอีกรอบก่อนลงสีจริง นะอย่างอย่างอันเนี้ยก็คือทาสีกันสนิมแล้ว ส่วนมากบริษัทของเราเนี่ยสีกันสนิมเราจะใช้เป็นสีแดงนะครับส่วนมากนะก็จะมีส่วนน้อยที่เป็นสีเทาบ้างเป็นสีกันสนิมที่เป็นสีดำบ้างนะครับแต่ทุกเส้นทุกอะไรเราทากันสนิมให้หมดนะครับ อ่ะ เราไปดูกันดีกว่าเสาแผงเขาทำกันยังไงอ่ะตามมาทางนี้ครับ นี่เลยเสาแผง นะครับซึ่งตรงนี้เป็นเหล็กนิ้วคูณนิ้วนิ้วคูณนิ้วตรงนี้เหมือนเป็นเสาประดับนะครับซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้มันไม่ได้รับน้ำหนักหรอกมันเป็นการประดับนะครับตัวที่รับน้ำหนักจริงก็คือเสาสี่คูณสองหน้าหลังเป็นตัวรับน้ำหนัก นะตรงนี้เราเหมือนกับโอ้โหดูมันแผงใหญ่ดูมันแข็งแรงจริงไม่ใช่เราประดับไว้นะครับตัวรับน้ำหนักคือหัวท้ายอ่ะหัวท้ายคือตรงนู้นอ่ะถ้าเราเห็นตรงนี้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  <laughs> นี่เลยนี่คือหัวท้ายนะครับตัวนี้คือตัวรับน้ำหนักหัวท้ายนะครับซึ่งตรงนี้มันเป็นเหล็กประดับแต่ผมเคาะเนี่ยสั่นหมดเลยเห็นไหม อ่าอันนี้คือประดับแต่ถามว่ามันมันสั่นแล้วมันจะพังไหมไม่พังแน่นอนครับแข็งแรงแน่นอน นะครับแต่เราเอามาประดับไว้เฉยๆนะครับเพื่อที่จะให้มันเกิดความสวยงามให้มันเป็นระแนงนะครับโหสั่นไม่หยุดเลย สั่นไม่หยุดเลย <laughs> อันนี้คือยังเชื่อมไม่เต็มนะครับเดี๋ยวเชื่อมเต็มเก็บสีเก็บอะไรมันก็จะ นิ่งกว่านี้นะครับแต่จริงๆแล้วอย่างที่บอกหัวท้ายเป็นตัวรับน้ำหนักนะครับดังนั้นแข็งแรงแน่นอนเรามีคานบนคานล่างนะครับอันนี้คือคาน คานนี้ประดับนะครับบนล่างเพื่อที่จะเชื่อมเสานี้กับเสานี้ให้มันเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับเนาะข้างบนก็เหมือนกันมีคานบนด้วยนะครับเพื่อเชื่อมให้มันเป็นหนึ่งเดียวกัน อ่ะประมาณนี้นะครับและเรายังมีเสาที่ติดกับตัวบ้านอีกนะครับตั้งแยกส่วนตรงนู้นเลย อันนี้คือสี่คูณสี่ ไอ้ตรงนี้มันพิเศษยังไงล่ะเนี่ย
เอาไว้ถักระแนงลายตั้งหลบเสา
อ๋อ
เพราะว่าตัวบ้านมันขยับพี่
ตัวบ้านมันเป็นขยักเออเห็นไหมนี่คืออุปสรรคเลยนะเป็นเป็นหน้างานที่แบบว่า เออเราแบบ เขาเรียกว่าเราแก้ปัญหาหน้างานเนาะอันนี้คือสี่คูณสี่ที่เราตั้งสาม สามต้นเนี่ยก็คือเสาเดี่ยวเนี่ยหนึ่งแล้วก็ตรงนู้นสองอ่ะแต่กล้องวนไปสองแล้วก็ริมสุดเป็นสาม สามต้นนี้มันขนานกันใช่ไหมช่าง
ครับ ก็แนวเดียวกันครับ
อ่าแนวเดียวกันแต่ทีนี้ ถ้าเราทำถึงแค่ข้างในเนี่ยมันก็จบ แต่ประเด็นคือ ทำถึงสุดนี่เลยถึงสุดเสามันก็เลยมีเหลี่ยมมีมุม ถ้าเราตั้งตรงนี้ไว้แล้วเราขยักตรงนี้เนี่ย เราไม่ได้มารับน้ำหนักตรงนี้เนี่ยมันก็จะ ไม่แข็งแรงเราก็เลยต้องมีเสาอันนี้เพิ่มขึ้นมาถูกไหม
ครับ
อืม
ก็มีต้นน้อยอีกต้นหนึ่ง
มีต้นนอกอีกต้นหนึ่งตรงนี้ด้วยเหรอ
ใช่ครับ คือแล้วก็ยิงระแนงปิด
อืม อ่ะเดี๋ยวจะดูดูว่าตอนจบเป็นยังไงเพราะว่าหลังนี้ผมไม่ได้เป็นคนรับงานนะโปรเจกต์เป็นคนรับนะเราก็ไม่รู้ว่าเขาดีไซน์กันยังไงอะไรออกมาเป็นยังไงนะ อ่า แล้วก็ส่วนนี่สีพวกติดตัวบ้านพวกนี้เดี๋ยวเก็บสีด้วยเนาะ
อ๋อ อันนี้ยิงไม้ระแนงปิดเลยครับ
ยิงเป็นยิงไม้ละแนงเลยเหรอ
ใช่
อ๋อจะออกมาเป็นยังไงเนาะ
ก็ยิงเป็นลายตั้งขึ้นเหมือนอย่างนั้น
อ๋อเป็นไม้เป็นไม้เชอร่ายิงติดติดเลยไม้เทียมเนาะอุ้ยอยากเห็นจังเลยอ่ะ เออเออไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็นเดี๋ยวรอดูตอนจบนะครับอ่ะโอเค แล้วก็มาดูข้างบนกันดีกว่าข้างบนเนี่ยเป็นเมทัลชีท พี ยู นะครับ พี ยู โฟม ถ้าสังเกตนะ พี ยู โฟมเนี่ยท้องจะเรียบนะครับซึ่งมันจะมีความหนามากๆเลยนะครับถ้าเป็น พี อี เนี่ย ความหนาจะประมาณ เอ่อห้ามิลห้ามิลนะแต่ถ้าเป็น พี ยู เนี่ยความหนาจะ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า มิลนะครับซึ่งมันมีความหนามากมากกว่าเยอะเลยดังนั้น การใช้งานความคงทนมันมีมากกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ถามว่าถ้าเราใส่ฝ้าระแนงไปแล้วเนี่ย เราใช้ พี อี ได้ไหมก็ต้องตอบว่าได้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้ พี ยู ก็ได้นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับงบประมาณแล้วก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของลูกค้าด้วยนะครับอันนี้ก็เลือกเอาแล้วกันแต่ถ้าอยากแบบมาตรฐาน standard ก็ใช้เป็น พี อี ก็พอเพราะว่าเวลาฝนตกยังไงเสียงมันไม่ดังอยู่แล้วแต่อย่างนี้ก็จะดีกว่าเดิมดีกว่าเดิมตรงที่ว่า อ่ามันก็จะกันความร้อนได้มากกว่าเดิมนะครับประมาณนี้เนาะอ่าลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับประมาณนี้อ่ะโอเคเดินลงมาเลย โหนี่สั่ง นี่เราทำแค่หน้าบ้านดูสั่งหินมา <laughs> คือที่ที่ร้านเขาแถมให้เหรอช่าง
ไม่รู้ครับ ผมก็สั่งปกติเลย มันมาแบบสองรถเลย
อ๋อ อันนี้อันนี้ต้องบอกว่าสังเกตนะครับพวกนี้เนี่ยเราก็พยายามสั่งมาให้มัน cover กับหน้างานเลยก็คือทีเดียวเลยเจ้าของบางทีนะเจ้าของบ้านบางท่านเขาก็คิดมากว่า ชำระเงินไปแล้วไม่มีของมาวางหน้างานเลยนะครับเราบอกว่าถ้าทำกับสอแสงทองนี่เราวางจนไม่มีทางเดินเลยนะครับทุกวันนี้ก็คือวางให้เต็มหมดเลยเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าอะไรครับให้ความมั่นใจแต่สุดท้ายแล้วผมเชื่อว่า ลูกถ้าเป็นลูกค้ากับเราเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนมั่นใจแน่นอนว่าเรายังไงไม่ทิ้งงานอยู่แล้วยังไงก็จบงานอยู่แล้วปัญหาหลักๆเลยของการ ต่อเติมบ้านนะครับในการจ้างช่างเนี่ยปัญหาหลักคือเรื่องช่างเลยเรื่องความไว้เนื้อเชื่อใจนี่สำคัญที่สุดนะครับดังนั้น เลือกนะครับเลือกเยอะๆเลือกหลายๆบริษัทมาเปรียบเทียบกันดูว่าจะจ้างใครจะจ้างช่างยังไงจะจ้างช่างแบกเป้ใบเดียวมาทำงาน คุณก็ลองวัดใจกันดูนะครับของพวกนี้ คุณมีสิทธิ์เลือกนะโอเคประมาณนี้ นี่มีขี้ดินด้วยอันนี้ น่าจะลงเสาเข็มหกเหลี่ยมเนาะ
ใช่ครับ
อ่าขี้ดินก็คือเป็นถ้าเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมเนี่ยต้องบอกว่า ต้องบอกว่าอ่ะคุยกันไปเรื่อยๆดีกว่านะครับคือเหมือนกับเล่าเรื่องให้ฟัง เราจะต้องขุดนะครับขุดดินขึ้นมาเพื่อที่จะเอาเสาเนี่ยลงไปนะครับหกเหลี่ยมหกเมตรเนี่ยเขาก็จะมีความ ยาวอ่ะคือหกเมตรแล้วก็ลงไปเพื่อที่จะ อ่าให้ รากฐานฐานรากที่เราทำเนี่ยออนอยู่บนหัวเข็มแล้วดินที่ขึ้นมาเนี่ยก็คือดินที่เราขุดขึ้นมานั่นแหละจากเสาเข็มเอาดินขึ้นมาเอาเข็มไปแทนที่โดยประมาณหลักการประมาณนี้น่าจะไปลงตรง terrace นะครับน่าจะไปลงตรง terrace
เอาหน้าจอ
นี่นะ ถ้าตรงนี้ต้องบอกก่อนว่า อ่าส่วนคานบ้านตรงนี้ ส่วนคานบ้านอันนี้แนะนำเป็นความรู้นะครับส่วนคานบ้านตรงนี้มีเสาเข็มแน่นอนเป็นเสาเข็มเดียวกับตัวบ้านแต่ถ้าเถิบออกมาหลังเสาตรงนี้ เถิบออกมาจากหลังเสาต้นนี้จะไม่มีเสาเข็ม ดังนั้นพื้นตรงนี้มันจะ on ground ถ้าอนาคตถ้าคุณอยากปูกระเบื้องเต็มๆเลยเนี่ยมีโอกาสที่จะทรุดตัวแน่นอนนะครับ ผมก็เลยแนะนำว่าถ้าตรงนี้เป็นดินแล้วก็แนะนำให้ลงเป็นเสาเข็มอย่างน้อยๆเนี่ยมันทรุดก็จริงนะครับจะตอบว่าไม่ทรุดก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าอันนี้มันสิบแปดเมตรอันนี้มันหกเมตร ทรุดแต่มันทรุดแบบช้าๆอาจจะเกิดรอยร้าวนิดๆนะครับไอ้รอยร้าวตรงนี้เราก็ทำเป็นร่องยาแนวเว้นเป็นจอยไว้นะครับเพื่อที่จะเก็บงานได้สะดวกกระเบื้องมันจะได้ไม่แตกนะครับ ฝากบอกช่างเลยช่างปูกระเบื้องใช่ไหม ให้เว้นจอยเลยนะครับเว้นจอยตรงนี้เลยอันนี้คือคานของตัวบ้านใช่ไหม
อ๋อคันตัวบ้านอยู่เสาครับ
อ่ะตรงเสาเหรอ
หน้า ใช่เนี่ยหน้านี้เลย
ไม่ไม่ไม่ใช่ตรงนี้เหรอผมว่าผมว่าน่าจะตรงนี้นะนี่
ไม่
นี่
คานเดิมขยัก
ขยักเหรอ
ใช่
อ่ะ
<laughs> ขยักอยู่นี่เลย
อย่างนั้นอย่างนั้นถ้าขยักก็ต้องอยู่หน้าเสา อ่ะสมมุติว่าเอาเสาต้นนี้เป็นเกณฑ์เพราะทุกต้นมันขนานกันต้นนี้เป็นเกณฑ์ ดังนั้นเราก็ต้องตีเส้นมาเลยสมมติว่าอันนี้คือเส้น อ่า อ่ะสมมติว่าตีเส้นมา ตีเส้นขนานกับกับเสา ตีเส้นมาเวลาปูกระเบื้องนะเราต้องปูแผ่นเต็มอันนี้แล้วปูแผ่นเต็มอันนี้แล้วก็ ออกไปซ้ายขวาแล้วก็เว้นจอยตรงนี้ไว้สักประมาณสองเซนก็ยังดี เซนหนึ่งเพราะเพราะว่าเวลามันแคกตัวเนี่ยเอาสักเซนหนึ่งก็ได้เวลาแคกตัวเนี่ยมันจะได้ร้าวตรงร่องยาแนวกระเบื้องจะได้ไม่แตก แต่ถ้าเราปูค่อมเลยเนี่ยกระเบื้องมันจะแตก นะครับฝากฝากตรงนี้ด้วยนะ
ได้ครับ
เก็บเศษข้างในแล้วเก็บเศษข้างนอกนะโอเคครับผมประมาณนี้ อ่าพี่เจ้าของบ้านเขาแอบถ่ายวิดีโอเราด้วยนะตอนเราถ่ายวิดีโอ <laughs> ขออนุญาตนะครับคุยกับผมหน่อยก็ได้นะครับเอาไหมครับ ไม่เป็นไรนะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะครับ คุยกันยาวเลยนะครับขอสัมภาษณ์สั้นๆละกันว่าทำไมถึงเลือกสอแสงทอง
ก็ แบบ
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ มีความมั่นใจเรื่อง เรื่องช่างค่ะ
ครับผม
ค่ะ ช่างเก่งแล้วก็จะไม่ทิ้งงาน <chuckles>
อันนี้คือ
อืม
อันนี้คือแบบประเด็นหลักเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
ครับ
ค่ะ แล้วก็ เอ่อ รู้สึกว่าเลือก เลือกมาเยอะอะค่ะ
ครับ
จนมั่นใจว่าโอเคตรงนี้ก็เลยเลือก
ครับ
เลือกอันนี้ค่ะ <chuckles>
โอเคครับผม
ค่ะ
ก็อย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบประเด็นหลักๆก็อยู่ตรงนี้แหละครับว่าการทิ้งงานเนี่ยสำคัญที่สุดเนาะการรับประกันงานด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
ก็ ค่ะ <chuckles>
โอเคครับ
ค่ะ
ถ่ายเมื่อกี้ถ่ายไปหลายรูปเลย
<chuckles> ถ่ายเยอะ ให้ลูกดู <chuckles> ค่ะ
โอเคครับ อ่ะก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็
ค่ะ
add ไลน์เข้ามาเนาะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ